รักครั้งใหม่คบเด็กวัย ยี่สิบสอง ปี ไม่คิดเปิดตัว เปิดบ้านแพทณปภา แบกภาระเดือน สามแสน ปมถูกพ่อแท้ๆฟ้อง แม่แพทณปภาตันตระกูล ที่บอกเลยว่าหัวบันไดไม่เคยแห้ง จะแห้งได้ไง ล่าสุดในรายการ เจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงรักครั้งใหม่ที่สดใสเกินเบอร์ เพราะกำลังมุงมิ้งกับเด็กวัย ยี่สิบสอง ที่อายุห่างกัน สิบสี่ ปี แต่ไม่ถึงขั้นเป็นแฟน อยู่ในช่วงกำลังศึกษากันและกัน ก็มีบ้าง มีเข้ามา หนุ่มของแพทหรอ ก็เป็นคนนอกวงการ ก็เด็กกว่าอายุห่างกัน สิบสี่ ปี แต่ยังแค่คุยคุยอยู่ เขาจีบเราอยู่ เราดูพฤติกรรมเขาอยู่ และวันนั้นที่ไปร้านอาหาร และมีคนเห็น ซึ่งไปกันเยอะมาก แต่ทำไมซวยทุกที่เลย จริงๆ แพทไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้เปิด อันนี้ไม่ได้ตอบแบบดารานะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ชัวร์ เพราะที่ผ่านมา พอมันเป็นข่าว มันจะมีหลายคำถามที่เข้ามา แต่สำหรับตอนนี้ด้วยอายุที่ห่างกันเยอะ และตอนนี้ความรักแพทให้ลูกไปหมดแล้ว ก็เลยวัดใจว่าเขารับเราได้ไหม ไม่ใช่เขามาวัดใจเราแล้วนะ เพราะเวลาของเราให้ลูกกับให้งาน เขาต้องเข้าหาเรา ต้องเข้าใจเวลาของเรา จากที่มีต่อคิวอยู่ก็เริ่มหายไปแล้ว ซึ่งถ้าคำนวณตามอายุของฝ่ายหญิง ณ ปัจจุบันตอนนี้ สามสิบหก ส่วนที่ห่างจากหนุ่มคนนั้นคือ สิบสี่ ปี บวกลบแล้ว หนุ่มคนที่เจ้าตัวคุยอยู่นั้นอายุ ยี่สิบสอง ปี แพทณปภานางเอกยอดกตัญญู เธอดูแลปรนนิบัติแม่ที่ไม่สบาย ห้า ปี ควบคู่ไปกับดูแลพี่สาว แพทต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในบ้านเพียงคนเดียว เดือนละ สามแสน กว่า หนำซ้ำตอนนี้พอบังเกิดเกล้ายังซ้ำเติมด้วยการฟ้องร้อง เอาตังตัดขาดความเป็นพ่อลูกกันอีก เจอเรื่องแบบนี้แพทถึงกับลมทั้งยืน ร้องไห้และมีความทุกข์ในใจมาโดยตลอด พอบังเกิดเกล้าฟ้องจะเอาตังสาเหตุคือพ่อเธอไม่ยอมรับว่ามีเมียน้อย มีอีกครอบครัวหนึ่ง จริงๆแล้วแพทอยากให้แยกกันอยู่ไปเลย ตัดเรื่องเขาไม่ยอม เขาเลยมาทำเรื่องฟ้องแพทกับแม่ว่าควรได้ทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่ง จากการที่เคยได้อยู่กินกับแม่ติดไปด้วย เขาคิดว่าถึงไม่ได้จดทะเบียนกันตามกฎหมาย แต่เคยอยู่ร่วมกันมา เขาก็มีสิทธิ์ในส่วนนั้นด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อยากฟ้องก็ฟ้องเลย แพทสู้สุดตัวอยู่แล้ว เข้าใจแล้วว่าเขาคงไม่มีทางเลือกอื่น เลยใช้วิธีนี้ ตอนนี้แพทก็รอขึ้นศาลในอีกไม่กี่เดือนนี้แล้วค่ะ ทุกวันนี้ลูกสาวคนสุดท้องของครอบครัว อย่างแพทณปภา ต้องกลายมาเป็นสาวแกร่ง รับหน้าที่หัวหน้าครอบครัว คอยดูแลคุณแม่และทุกคนแบกรับภาระต่างๆมากมาย ซึ่งเธอยืนยันว่าจะดูแลอย่างดีที่สุด